ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับก็ได้เปิดเผยนะครับหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าสามารถที่จะพัฒนารถไฟทางคู่และก็สนามบินปัตตานีครับ พลตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวภายหลังการเดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมยนานาชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณศาลเจ้าเล่งจูเกียงจังหวัดปัตตานีครับได้พูดถึงเรื่องของปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับว่าต้องให้คนในพื้นที่แก้ปัญหาและก็พัฒนาอย่างเช่นการจัดงานเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมยนานาชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเห็นได้ว่าพี่น้องที่เป็นผู้จัดงานเป็นประธานคนไทยเชื้อสายจีนผู้มาร่วมงานก็เป็นประธานอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีมีทั้งชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสุขเป็นการอยู่ร่วมกันอย่างเคารพซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของทิศทางในการแก้ไขปัญหาส่วนข้อเสนอที่โอกาสในที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเดินทางมาในพื้นที่ครั้งนี้ก็คงที่จะมีการเสนอเรื่องของโครงสร้างใหม่ๆครับอย่างเช่นเรื่องของปัญหาของประชาชนการพัฒนารถไฟฟ้ารางคู่และปัตตานีก็เคยมีสนามบินนะครับอาจจะนำสนามบินที่ทหารใช้อยู่นะครับก็คือสนามบินบ่อทองหรือว่าท่าอากาศยานปัตตานีเนี่ยมาพัฒนานะครับอย่ารอที่จะสร้างใหม่นะครับแล้วก็ในระยะยาวถ้ามีความจำเป็นในการพัฒนาก็ค่อยทำนะครับส่วนเรื่องของการประมงและก็เรื่องของความยุติธรรมก็จะต้องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมซึ่งในเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญครับ